สวัสดีค่ะ วันนี้นิมด้ามีสาระเกี่ยวกับของกรมบังคับคดีมาฝากนะคะ ในกรณีที่ถ้าท่านมีทรัพย์ หรือว่ามีบ้านที่ดินที่ติดจดจำนองอยู่กับธนาคาร แต่โดนกรมบังคับคดียึดเพื่อไปขายทอดตลาดเพื่อใช้หนี้อื่นเนี่ย อย่างเช่นหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันก็ตามนะคะ ควรจะทำอย่างไรดี เพราะเราก็ไม่อยากเสียทรัพย์ของเราไป เดี๋ยววันนี้มีทางออกมาฝากค่ะสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่ตอนนี้อาจจะถูกยึดบ้านในฐานะผู้ค้ำประกันหรือผู้เป็นหนี้เองก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าที่ดินของท่านเนี่ยจะจดจำนองไว้ติดกับธนาคารอยู่ แต่กรมบังคับคดีก็สามารถที่จะยึดที่ดินนั้นของท่านหรือว่าบ้านพร้อมที่ดินก็แล้วแต่นะคะ เพื่อขายทอดตลาดไปใช้หนี้ให้อีกเจ้าหนี้คนหนึ่งได้ ถ้าสมมุติว่ามีการฟ้องร้องและศาลตัดสินถึงที่สุดเข้าสู่ขั้นตอนของการสืบทรัพย์ของลูกหนี้และผู้ค้ำประกัน แน่นอนว่าลูกหนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ซึ่งคนที่รับกรรมก็จะเป็นผู้ค้ำ และถ้าท่านเป็นผู้ค้ำที่มีที่ดินจดจำนองอยู่ มีบ้านจดจำนองอยู่ แน่นอนมันโอนหนีไปจากเราไม่ได้ค่ะ สืบทรัพย์ตัวนี้มาขายทอดตลาดได้เช่นเดียวกันสำหรับหน้าที่ของบังคับคดีนะคะถ้าเริ่มมีสัญญาณจากเจ้าหนี้นะคะ ว่าลูกหนี้ตัวจริงเนี่ยเขาผิดนัดชำระ เราก็ต้องรีบจัดการตัวเองค่ะ แล้วยิ่งถ้าลูกหนี้เราเนี่ยไม่มีวี่แววว่าจะใช้หนี้เองเนี่ย ให้เราไปตรวจดูทรัพย์สินที่เรามี และถ้ามีทรัพย์สินที่ติดจดจำนองอยู่กับธนาคารนะคะ ให้รีบไปเช็คตรวจสอบยอดว่ามูลหนี้ที่จดจำนองนี่เหลือเท่าไหร่นะคะถ้าในส่วนของหนี้การจดจำนองของเราเนี่ยเหลือมากกว่าหนี้ที่เราต้องรับผิดชอบในฐานะผู้ค้ำนะคะ บังคับคดีจะยึดทรัพย์ตัวนั้นเนี่ยเพื่อขายทอดตลาดโดยมีการจำนองติดไป ท่านก็สามารถที่จะหานอมินีไปซื้อที่ดินนั้นหรือซื้อบ้านของท่านกลับมาได้ในราคาหลักหมื่น เสร็จแล้วท่านก็สามารถอยู่ต่อได้แต่ถ้ากรณีที่ท่านผ่อนบ้านมาเหลือหนี้น้อยมาก แล้วหนี้ที่ค้ำเป็นล้านไปเนี่ยทำยังไง ต้องรับผิดชอบเป็นล้าน สมมุติว่าบ้านเนี่ยผ่อนมาแล้วเหลือ ห้าแสน บาทนะคะ แต่ว่าหนี้ที่ไปค้ำคนอื่นมาเนี่ยตั้งหนึ่งล้านบาททำอย่างไร ทำวิธีไหนก็ได้ค่ะ โดยการกู้เพิ่มให้บ้านนั้นเนี่ยเป็นหนี้ติดจำนองท่วมหนี้ในฐานะผู้ค้ำนะคะ ก็คือท่วมเงินหนึ่งล้านบาทที่ดังที่กล่าวไป ทำไมต้องทำแบบนั้น เพื่อที่ว่าบังคับคดีขายทอดตลาดเนี่ยเขาจะได้ขายแบบการจำนองติดไป ซึ่งต้องขายในกรณีที่เราเนี่ยเป็นหนี้ท่วมหนี้ใหม่ นะคะ เราก็จะได้ซื้อบ้านในราคาหลักหมื่น เพื่อที่เราจะอยู่ต่อได้นั่นเอง สรุปง่ายๆของคลิปนี้ก็คือว่าต้องซื้อบ้านตัวเองคืน แต่ต้องให้นอมินีหรือว่าตัวแทนไปซื้อนะคะ ส่วนหนี้ที่เหลือหรือทรัพย์ที่เหลือเนี่ย คุณต้องรีบไหวตัวให้ทัน โอนออกไปเป็นของคนอื่นให้หมด ไม่ว่าจะเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่าอะไรก็แล้วแต่ เชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดกับใครก็คงจะชีช้ำกระหล่ำดองแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่หนี้ที่เราก่อขึ้น และที่สำคัญ มันก็เป็นหนี้ของคนอื่นที่เราอาจจะต้องเสียบ้านเสียทรัพย์นะคะ บางครั้งเนี่ยการค้ำประกันซึ่งกันและกันมันก็เป็นกรณีศึกษา ถ้าเขาไม่ค้ำเรา เราไม่ค้ำเขา มันก็ไม่ได้เงินก้อนมา ก็ถ้าอย่างไรก่อนที่จะเป็นหนี้ก็ขอให้คิดให้ดีก่อนนะคะ และที่สำคัญเรื่องการค้ำประกันเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายใหม่ออกมาคุ้มครองผู้ค้ำประกัน กฎหมายก็ยังมีช่องว่าง หากท่านใดต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป และถ้าหากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิป ขอลาไปด้วยภาพนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ